สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องปานจะมาเล่นกับลูกไก่แล้วก็ตั้งชื่อให้น้องๆทั้งหกตัวนะคะนี่ มีทั้งหมดสามสีนะคะ มีสีดำสีน้ำตาลแล้วก็สีขาว ตัวจิ๋วๆเพิ่งคลอดออกมาสดๆร้อนๆเลยเมื่อวานเลยนี่ จะมาตั้งชื่อให้แต่ละตัวนะคะ
ไก่บ้านเรานะ อ่ะ เอาอาหารให้กิน
นี่เป็นอาหารนะคะไปกินมานี่เร็วไม่กินอะไรไม่หิวเหรอ น้องกลัว เราจะให้กินในมือได้ไหม
ได้
น้องไม่มอง นี่ตัวนี้หิว น่ารักจังเลยดูทุกคนดูดิอ่ะลงไปแล้วน่ะ ทุกคนดูดิแต่ละตัวแบบตัวจิ๋วๆทั้งนั้นเลยมากินเร็วอ้วนๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไอยันขยอนะ อยากจะเล่นลูกไก่เรานะฮะ
น่ารักไง
ต้องเอาออกมาจากรัง
อันนี้นะคะ ชื่ออะไรดีแพนด้าไหมชื่อแพนด้าแพนด้าอ่ะแพนด้า ตัวตัวไหนชื่ออะไรดีนะ
จำตั้งชื่อจำได้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนหกตัว
ทำไม่ได้หรอกเนี่ยไงหลังหลังเขาจะแตกต่างกันไงหลังหลังสีตัวนี้จะเข้มกว่า ตัวนี้จะอ่อนกว่า
เฮ้ยมันกินอาหารแล้วล่ะคลอดวันละวันที่สองนี่อ่ะเริ่มกินอาหารแล้ว
มัน หิวเฮ้ยทุกคนดูดิมันอยู่ในมือมันไม่ยอมไปไหนเลยเนี่ย
กินอาหารกันละ
น่ารักอะ
เอาไปนอนด้วยนะ
กินอ่ะ ไม่เอาเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนทับตายนะดิ้นนะเฮ้ยดูดิมันไปไหนเลยเอาลงก่อนหนูอยากอุ้มให้มันแบบมันทุกตัว
ไหนชอบตัวไหนมากที่สุด
ชอบทุกตัว
อ้าว
นี่ไงตัวนี้ใกล้ที่สุดเลยเนี่ย
ไหนอะ
ดูดิกินกันไม่หยุดเลย
ไอ้นี่ไอ้นี่มันขี้เกียจจังเลยสังเกตไอ้นี่ฮะเนี่ยขี้เกียจมันเดินได้นะแต่มันขี้เกียจเดินไอ้เนี่ยอ้วนแล้วมันอ้วนอยู่เนี่ยฮะดูดิ
เนี่ยแพนด้า นี่ไง ไม่ยอมไปไหนเลยไอ้ตัวนี้เนี่ย
เออ
ติดหนูเลยเนี่ย ไม่กินเหรอ
อ่ะช่วยตั้งชื่อกันหน่อยดีกว่า ใครเสนอชื่อมาคอมเมนต์มาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แม่ตั้งเสร็จแล้ว
แต่ตัวนี้ตัวนี้ได้ชื่อแล้ว ตัวนี้ได้ชื่อแล้ว ชื่อแพนด้า
โอ้ยจำไม่ได้หรอก
ไอ้นี่
จำหน้าจำหน้า
ไอ้ไอ้นี่ตั้งชื่อว่าแมกกามาย
ไม่ก็ไม่
อะไรก็ไม่
แมกกามาย
ไม่ชื่อดาร์กเหรอ
นะ
อะไร
จอมโจร
เนี่ยไม่ยอมไปไหนเลยไอ้ตัวนี้เนี่ย ติดหนูนะเนี่ย
ใช่เหรอ
เอาลูกๆอยู่ตัวน่ารักมากทุกคน อยากกินไก่เลยเนี่ย
อ้าวตกลงว่ารักหรืออยากกิน
อ่ะลงละ
ยังไอ้นี่ยังอ้วนปักกว่าชาวบ้านเขาเลยนะ
เนี่ยอันนี้ยังอ้วนกว่าดูอ้วน
อืม
เอาลูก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 
โอ้ยไงท้องไงท้องไงท้อง
เพื่อนมีสัตว์เลี้ยงอะไรกันบ้างคะ มาเมนได้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องปานด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไม่หัน ไม่น่าเอาไม่.